ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะผมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับ เอ่อผมใช้ loadout อะไร นะครับที่ได้แชมป์เกมนี้นะผมนะครับ อ่า โอเค อ่ะโทษทีครับก่อนอื่นนะครับเอ่อเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นกับ อ่าทางสตรีมเมอร์ทั้งสองท่านนะผมนะครับ นะครับ ก็คนแรกนะผมจะเป็นช่อง อิวไทยนะผมนะฮะหรือว่าพี่ผมเองนะผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีการแปะ ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องของคุณออฟโรดนะผมนะครับผมเพิ่งเล่นกับพี่แกเป็นครั้งแรกเลยก็มันดีนะผมเล่นเล่นไปสามเกมแชมป์ไปสองรอบนะผมนะฮะโอ้โหก็แป๊บเดียวเองนะผมเหลือเชื่อจริงๆนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปเราไป ดูกันเลยนะครับว่าปืนที่ผมใช้นะครับใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเป็น เอ็ม เค ไนน์ นะฮะ เอ็ม เค ไนน์ ตัวนี้เลยนะครับก็ของแต่งจะประมาณนี้นะผมก็ผมจะมีแต่งปลายปืนผมจะเลือกเป็น lightweight มานะครับผมเพราะว่ามันขึ้น scope ไวกว่า mono นั่นเองนะครับผมด้วยความที่เจ้าตัว เอ็ม เค เก้า มันปืนที่ขึ้น scope ช้ามากนะครับผมก็เลยทำการใส่ lightweight ให้กับมันนะผมนะฮะที่เหลือก็แต่งเหมือนเดิมไม่มีอะไร แปลกประหลาด ส่วน เอ็ม พี ไฟว์ นะผม เอ็ม พี ไฟว์ นะครับกระบอกนี้ ผมเลือกเป็นเอ่อ barrel อันที่สองนะผม monolithic เอ่อ integral suppressor นะผมนะครับโอเคส่วนเลเซอร์นะฮะก็เป็นอันที่สองนะเพราะว่ามันบวกที่ไฟดีสุดแล้วนะฮะ <coughs> แล้วก็อ่าบางคนอาจจะไม่ชอบเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ใส่ scope นะผมแต่ว่าผมเลือกที่จะใส่เป็นตัว จี ไอ Mini Defect มานะผมเพราะว่าเผื่อจะเอามายิงในระยะประมาณสักสามสิบเมตรสี่สิบเมตรด้วยนะผมนะผมเป็นคนที่ติด scope อะผมเป็นคนเออง่ายแบบชอบชอบมี scope ยิงอะเออ ส่วน Under Barrel นะผมใช้เป็น Commando Force Grip นะผมนะครับ แล้วก็ Magazine สี่สิบห้า นัดตามนี้เลย แล้วก็ perk นะครับ perk ก็สำคัญมากนะ perk อันที่หนึ่งผมเลือกเป็น อี โอ ดี นะผม perk อันที่สองใช้เป็น อ่า Overkill สลับกับ Ghost นะครับ นะฮะแล้วแต่บางทีบางเกมก็เอา Ghost มาอันแรกเลยก็มีเหมือนกันนะครับ นะแต่ถ้าเกมไหนแบบว่าเราได้ loadout ไว้ก็อาจจะเป็น Overkill มาก่อนนะครับ perk ที่สามก็ Amped นะครับ โอเคส่วนหมวด Lethal นะผมหรือว่าระเบิดผมเลือกเป็น Semtex มาแล้วก็เอ่อ Tactical นะผมผมใช้เป็น Heartbeat Sensor นั่นเอง นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะผม
ลงไหนดีรอบนี้
ไปตรงไหนดีนะ
ผมว่าลงที่เดิมก็ได้นะ
ตรงไหนพี่เอ่อ
เดี๋ยวรอบนี้ไม่มี quest น่าจะไม่เดือด
อ๋อ
<laughs> รอบเมื่อกี้มันมี
อ๋อรอบ
Battle
quest สอง
เนี่ย
Royale.
อันเลย
ถ้าถ้าผมว่าแถวเนี้ย เดือดเลยตัวเนี้ยแถวที่มี
Be advised, gas is closing in.
quest ตอนเนี้ย
Proceed to the safe zone.
ไหน
ตรงที่เดิมพี่
เนี่ยเหรอ
ใช่พี่
รอบนี้มันไม่ค่อยมันไม่มี scavenger น่าจะไม่เดือดดีแล้วไปฟาร์มหา loadout ก่อนดีกว่า
ใช่พี่มันมันน่าจะเดือดอยู่นะพี่ถ้ามีใครเก็บได้จริงอะพี่
เบาๆดีกว่า เราก็ชิงเก็บก่อนเลย
อย่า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 ไปเก็บพี่อย่าเก็บผิดพี่
เราชิงเก็บก่อนเลย สามนาทีได้ loadout เลยเนี่ย ไม่มีคนมาฆ่าเรา
ใช่ใช่ โอ้โหเพียบ
คนเยอะเหรอ โอ้มันลงทับผมเลย
ใช่พี่โอ้โห ทั้งตี้
Primary objective is to kill them all.
โอ้โหยิงไม่ตายอ่ะฮือ
เออเฮ้อ
Your teammate has entered the gulag.
ทุบผม
เอาปืนก่อน
Surviving earns them redeployment.
ไม่หิวเลยไง
ปิดบ้านด้วย
ลงมาแตกไม่ใช่
โอ้
โอ้โห
แตกครับ โอ้โห
สู้ทุบไม่ได้วะ อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
Your teammate was sent to the gulag.
เหงาเลย
They'll fight for a chance to redeploy.
เหงาเลยอ๋อง
แข็งใจไว้
แข็งใจไว้อ๋อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนครับเนี่ย
Teammate redeployed to the A O.
โอ้โหตัวตันอีกไอ้เหี้ย
มาแล้ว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 
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
เฮ้ย ทำอะไรฮะ
Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Fight started.
ปิงสูงมากปิง
You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads.
โอ้ย What the fuck
So is a well-placed dog.
อุ้ย
โอ้ย
What the fuck
Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted. You're up next.
You win this fight and you return to the front line.
โอ้โห
But if you lose, you're done here.
เกือบแตก
Time to earn your freedom, soldier.
เนี่ยมีคนเปรียบตี้คิงแล้ว
มันมาแล้ว หลายตัวด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
Go back to the front line. You've earned it.
เอาเชี่ย โอ้ โอ้โห
โอ้โห
ยิงมันสามตัวเนี่ย
Your team is K I A.
โอ้โห จบเลย
It's up to you now.
ตีดีอีกแล้วแม่งมันดันมาพอดี
พักแล้ว
เข้าแครี่ดีป่าวะเนี่ย
regroup ได้ regroup ได้ไปเลยนั่นแหละ
ยาวๆเลย
You've got gas moving in.
รอแป๊บนึงนะพี่พี่ ไอ้ตี้คิงไอ้ตี้คิงเมื่อกี้มันเล่นกันโหดเหมือนกันนะแบบเวลาชาบ้านปลาตันปลาอะไรกันเต็มไปหมดเลยเงี้ย
ใช่ใช่มันอยู่ เค พี เอส ที่เป็นของฟิลิปปินส์อยู่ครับ
อ๋อ
เป็นงาน
เขาชื่อชื่อทีมอะไรนะพี่
ยู เค พี เอช แต่ว่า
ยู เค พี เอส
สู้ เอ ดี เค ตีเต็มไม่ได้หรอก
อ่า
เออแต่ว่ามันก็เล่นเป็นเขาเล่นกันเป็นอยู่
Supply box located. Move to secure. Objectives updated. Move to the next location.
รีได้อยู่แล้วระดับอ๋อง
เออ
อืม ขออย่าเจอคนตอนนี้ก็พอพี่
<laughs> รีได้แล้วคนหนึ่ง
ให้คนหนึ่งก็เนี่ย
เออเอาพี่เอากลับก่อนอ๋องอ๋องเอาพี่เอากลับก่อน
ต่อต่อชีวิตกัน
ต่อชีวิตก่อนต่อชีวิตก่อน
ไปได้คนแล้ว ลูกไข่รีบมันยิงกันเหรอวะเมื่อกี้
แพ้เลยเหรอ
มีมีมีคอเล่มียิงกันอยู่
Objectives updated. Move to the next location.
เดี๋ยวแถมนะ
All supply boxes found. Solid work.
มีสกล่องนี้นะครับ
Armor's over here.
เดี๋ยวก่อนได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะเราเอา
ผมแบบ
โดดเอาได้แล้วเนี่ย
ได้ด้วย
เราเอาดีกว่า
อุ้ยอะไรวะน่ะปืนระเบิดเหรอวะ
อ่า
<laughs>
Friendly loadout drop on the way.
ไอ้บอสซื้อ ยู เอ บี ไหมพี่เดี๋ยวผมทิ้งตังค์ให้
ได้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 
อ่ะทิ้งตังค์ไว้นี่นะ
Stacks of cash here.
วันนี้เราก็อยู่กลางวงเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
เราไปฆ่ามันกันเถอะ
Enemy U A V overhead.
เฮ้ยมันเปิดอยู่ว่ะ
โอ้เราต้องเปิดดูแล้ว
เออเราเปิดบ้าง
Friendly U A V overhead.
เปิดมาเราเปิดไปอุ๊ย
เฮ้ยนี่มันอยู่ร้าน
ได้ได้ละ
ร้านค้า แจมได้แบบเนี้ย
มันกำลังโดนมาร์คฟ้าโถมมาพี่ ไอตัวเดียวตอนร้านค้า
อ่า อันตรายอยู่ มันโล่งว่ะ
ลงมากเลยพี่
ใช่ อ้าววิ่งไปมาร์คฟ้าสองตัวละ
โอ้ยอือหือ
ดาวดาวแล้วพี่ออฟดาวดาวแล้ว
สวยสวยสวย เฮ้ยโอ้ไม่เป็นตัวชีส
เออ เอ้ย
โอ้ยเยอะ
มีตัวเสือกพี่มีตัวเสือก
มันโกรธ ข้ามก่อนข้ามก่อน
มาแล้วมาแล้ว
สวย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 
I've got you. Stand up and fight.
โดนโกรธทำพิษ
โอ้
Loadout drop headed your way.
ไปเอาโค้ดดีกว่า
เดี๋ยวตัวมาร์คฟ้าด้วยนะพี่ระวังนะ
ครับผม
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เอาไงตีแม่มาร์คฟ้าเนี่ย
ตีตีตี ไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมมี heartbeat อยู่ สแกนไม่เจอแล้วว่ะพี่
ตกใจหมด
หนีเหรอ
<coughs>
หนีไปไหนครับเนี่ย
เอาตีไหม
เอาบอตี้ก็ได้เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บให้นะ ศพเพียบเลยมันบวกกันยับเลยนี่หว่าแถวเนี้ย
Mark some gear.
หายไปไหนครับเนี่ย
Objective is to
นี่ไง
นี่ไง
eliminate the bounty target.
แล้วไงนะนี่ไง
หน้าเลย วิ่งหนีออกไปเหรอ
น่าจะใส่โค้ดด้วยตัวนี้
Be advised.
นี่นี่ในรถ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 
อ๋อผมดาวอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยได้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 ชุบได้ชุบได้
เข้ามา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 
You're not dead yet, Panna.
ในรถไฟนะพี่เนี่ยมาฟ้าเลย
Heading this way.
พร้อมต่อกัน
ไม่ไม่ดีมุมมุมไม่ดีเอ้ย
Stand up and fight.
อ๋ออยู่บนในนี่ด้วยบนหลังคาเนี้ย
Gas is inbound.
หลังคามักเขียว
เฮ้ยพี่
เอ้ยอะไรวะน่า
เฮ้ยเอ้ย
ซ้ายขวาอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้พี่ออฟข้ามมาเข้าก่อนเข้ามา
ไม่ได้เข้าก่อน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 
ได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้
โอ้ต้องเปลี่ยนมุมแบบนึงนะ
โอ้มัน
นี่ปืนระเบิดด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นปืนระเบิดกัน
ระวังพี่ระวังลองลองพี่ ก่อนก่อน
ต้องเปิดล็อกให้ได้อะ
ตัวหลังคามันไม่โผล่แล้ววะ อ๋ออยู่อยู่
I'm getting contact!
หลังคาอยู่ที่เดิมนะพี่แล้วก็รถไฟ
เออ
ผมว่าแค่สองตัวแน่เลยเว้ยเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันใครเปิดประตูวะอ้าว
ใช่ใช่ใช่
อองอองเอา mark ออกหน่อย mark ฟ้าอ๋อง mark mark ออกหน่อย
Got movement, never mind.
โอ้โหมันเล่นแบบโผล่หัวมาแค่นี้เดียวเอง
โอเคครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตีตีใครเสือกอีกวะเนี่ยโอ้โหกูจะแตก รู้ประตูไหนวะเนี่ย
ต้องฉีกป่าวะเนี่ยอย่างงี้
ไม่ไหวก่อนจะหมดอะต้องฉีกอะต้องทำต้องต้องเล่นแบบ
เฮ้ยพี่
Enemy soldier incoming.
ต้องกล้าเล่นต้องกล้าเดินไปอ้อมมันหน่อยอะ
ผมอ้อมอยู่พี่
ได้พี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งมีตัวมาดักผมอีกโอ้ตายว่ะเหี้ย
ตรงไหนพี่
โดนไปดิ โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
เออมันโดนสตันกูเต็มเต็มไอ้เหี้ยแม่งยิงกูได้แบบง่ายๆตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวใช่พี่ตัวเดียวใช่พี่ อุ้ยพลาด
หมดจังหวะทำไมมันอย่างนี้วะ
โอ้เดาดิเดา
สวยสวย
ต้องเก็บต้องเก็บไอ้เหี้ย เนี่ยทำที่กูบอกแล้วอย่าทำ
ตายแล้วฮะตรงพี่พี่บอย
ใช่
กลับไปจุบได้อะ
เออตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งตั้งหน่อยอ๋อง
โอเค กำลังไปพี่
เราไปเจอกันที่บ้านก่อน regroup ก่อนไปหนึ่ง
ไม่พี่ตามผมก่อนเลย
อ่ะ drop มา
อ๋อพี่กดไม่ติดอีก
drop ตัง เออโอเค ลองเลยนะ
Contract time expired. We lost the target.
บาลตี้ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวละ
Mark some gear.
Welcome back off road.
Come back come back ทูแตก
พี่เอาตายตรงไหนอ่ะ
เออตายเลยเลยทางขวาเนี่ย
เอาตรงตรงเมื่อกี้ตรงนั้น
เออผมจะได้ไปไปไปช่วยดูให้
เออ ผมจะวิ่งฉีกไปทางขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันยิงกันอยู่แถวนี้ว่ะพี่มา ฟ้า
Heading this way.
โอ้โหลูกกระสุนหมด
แบ่งได้พี่
เลยครับ
ไม่นะพี่ผมมีเยอะ
เอานี่อีกวะ
ครับ
เห็นล่าสุดมันยิงกันอยู่ตรงมาฟ้า
Mark some gear.
เอาใหม่ดิขออีกทีนึงดิ
Bounty target
เอ้า
เฮ้ย
อ้าว
identified.
โอ้โหอยู่
บาย
ไปนู่นแล้ว
ข้างหลังเลย
Slot the bastard.
บายเตชัน
ร้านค้าร้านค้าร้านค้า
นั่นค่ะ
ซื้อเกิดเพื่อนด้วย
โอ้แม่งชุบแล้วพี่ต้องเอาแม่งแล้วพี่ โดน
นู่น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 วิ่งมานู่น มักเขียววิ่งโล่งๆเลย
Hey, I'm moving this way. Disregard my last.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ระวังซ้ายด้วยนะ
โอ้มันเกิดแล้วเพื่อนมันเกิดแล้วมันไปเอาโหลดเนี่ยพี่
แล้วนั่นหิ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 น ฆ่ามันได้ตัวเนี้ย
พอแตกแล้ว
ดาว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 
สวย เพื่อนมันลงโหลดเอาพี่ตัวหนึ่ง
ใช่เพื่อนมาลงโหลดเอาตัวหนึ่งพี่
โอเคครับต้องรีบฆ่าต้องรีบข้ามเร็วเร็ว
สวย
สวย
Bounty target is down. Well done.
เออเพื่อนมันติ่มๆแล้วพี่มันแอบแล้วพี่
มันน่าจะได้หลด
มันได้โหลดเอา
ผมว่าอยู่ในบ้านแน่เลยวะ
เอาแล้วมั้ง
ได้อยู่ในบ้านแน่เลย
นี่กันในบ้านนะบ้านนะผม นี่นั่นเนี่ย อ้าวพิมพ์ไว้ละ
สวยครับ
สวย
พี่หลังหลังเรามีคนนะพี่ข้างหลังแครี่อ่ะ ตอนเดินออกมาเมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่ข้างในอยู่ อ่าจะเกิดเพื่อนด้วยเฮีย
เมื่อกี้ได้เก็บศพอ่ะปะมันมันชุบเอ้ยนี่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 มันวิ่งข้ามมาโล่งๆทางเดิมเลย เฮ้ย ตัวนึงอีกโอ้โห
ตรงไหนมันอยู่พี่ไหนพี่
ตรงเสาไฟฟ้าแถวเสาไฟฟ้า ยิงผมจากไหน ครับเนี่ย
Enemy U A V overhead. Gas is inbound.
แล้วกลับไปซื้อของว่ะ
ไปเงินเยอะแล้วนี่หว่า
นี่วงอะไรเราวะเนี่ย
ผิดแล้ว
แล้วเก็บศพเป็นยังพี่ จะเก็บหน่อยไหม
ยังไม่ได้เก็บ
เออฮะ
แต่มันมันมีคนยิงมาเมื่อกี้
Objective is to eliminate the bounty target.
ใช่ใช่ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ระวังนะ
บอตตี้บอตตี้
เออเนี่ยมาฟ้าเนี่ย
นั่นแหละตีบอตตี้ที่ยิงมาเลยมั้ง
น่านะพี่เห็นละมันอยู่ในบ้านนะพี่สองตัวเลยสองตัวเลยพี่สามตัวเลยพี่
อ๋อถอยแล้วกูอยู่โล่งเกิน
เรา ซื้อของก่อนก็ได้นะ
โอเคโอเค
เราเงินเยอะเราเราซื้อ save กันให้หมดแล้วก็
เฮ้ยแอร์ไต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 
ซื้อดู
รอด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  อ่ะไปซื้อของก่อน
ผมอ่ะผมทิ้งตั้งไว้ให้ ซื้อ safe แล้วก็ที่เหลือซื้อยูเลยนะครับ
มันตัวยูมาละ
Enemy U A V overhead. Enemy U A V overhead.
เฮ้ยมันข้ามมานั่นเนี่ยพี่พี่ออฟ
โดนแน่เลย มันมาแล้วพี่
เนี่ยผมกด ยู เอ วีให้แล้ว
มันจะมันมันจะมันอยากเล่นกับเราพี่
ตาตัวนึงตาตัวนึงตาตัวนึงแล้วพี่ มาแดงมาแดงมาแดง
ติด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 
ใจเย็นพี่ใจเย็นเทน สวย
Allied cluster strike inbound.
อ้าว ส่งอะไรไปวะเนี่ย
หมดแล้วเปล่าวะ มันไม่ขึ้นทีมไว้อะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมี self revive ไหมมันเลยแบบไม่ขึ้นทีมไว้อะ โหเฮียแอร์ไตเพื่อน <laughs> สวยพี่พี่ระวังนะผม mark mark ฟ้าพี่ mark ฟ้ามีตีหนึ่งผม mark ให้แล้ว
อ้ายชิบหายแล้วคีย์บอร์ดกู เฮ้ยไม่ได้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 
โหเฮียเสีย perk เลย พี่บอลโดนอะไรอ่ะ
กูพังไอ้เหี้ย คีย์บอร์ดพังไอ้เหี้ย
อ้าว
เป็นแผ่นหนึ่งเลย สวยสวยพี่ได้อยู่ชุบได้อยู่เลย โอ้อยู่ดี อยู่อยู่ spacebar แม่ง หลุดเหี้ย ต้องหาสปอนเซอร์แล้ว
โอ้สวยจัด
Gas is inbound. Marking new safe zone.
แต่ทีเหมือนเป็นตัวตายตัวแทน โอ้โห
เฮ้ยต้องถอยวะ
I'm taking heat.
สองสามตัวเลย
น่าจะไปตีมาฟ้าวิ่งเข้ามา
เข้ามาแล้ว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  เออ
ดักข้างบนไหมพี่หรือไงดี
อยู่ชั้นล่างสองตัว
สามตัววะ
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนอนในนี้พี่ <laughs> ผมดักดักมุมนี้ให้
Losing ground.
ผมปั๊มก่อนนะ ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล ดักไว้คนละฝั่ง
โอเคพี่
ครับ ผมลืมเปิดไมค์พี่
พี่ผมว่าเราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบน มาละ ดาวตัวนึง
สวยสวยสวย
เดี๋ยวตัวท้ายแล้วพี่
อีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ
ผมสแกนให้ สแกนไม่เจอว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปชุบพุ่มดอยก่อน
ก่อนทำให้เป็นเรื่อง
ระวังนะฮะมันรู้มันอยู่แถวนี้ป่ะ
โอเคพี่ เอาให้ออฟเดินด้วยกันพี่เดินด้วยกัน
อุ้ยนี่ไงบ้านล่างอุ้ยอ้าอย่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 าไม่เป็นไรผม
นั่นไง โอ้โอ้โอ้
save ได้ รู้มาก
โอ้โหเฮ้ยก่อแตกละ
Grenade out!
พี่ไว้แล้วพี่
สวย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 เยี่ยมเยี่ยม
สีมืออ่องแม่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยผมเล่นกับพี่มาขนาดไหนแล้ว ซื้ออยู่ให้นะพี่
ได้เลย
โอ้โหไอ
เอ้ยผมลืมซื้อ save
โอ้ยเบลทันปะวะเนี่ย ไม่ทันละ
วงจบฝั่งนู้นเปล่าวะ
น่าจะฝั่งนู้นแหละ
ถึงวง
พี่ว่าหลังเราหลังเราเคลียร์ไหม
รอดูวง เคลียร์แล้วแล้ว
Gas is
มีขวาขวาน่าจะขวาน่าจะเหลือ
โอ้โหเฮีย เอาไงดีพี่
ว่าข้ามไปเลยดีกว่ามั้งไปเล่นดับเพลิงอ่ะ
โอเคพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีโหลดดรอปป่ะพี่
ไม่รู้มันจะเห็นนะพวกเนี่ย เดี๋ยวมีครับ
โอเค
แล้วมันเปิดอยู่ก็บอกนะ
นี่ไง drop แล้ว
เดี๋ยวผมไปคนเดียวพี่เดี๋ยวผมไปคนเดียว
เฮ้ยมีคนโดดลงมาเอาโดดปะวะน่ะมีคนเอาโดดมีคนเอาโดด
โอ้ยมีคนมีคนลงมาพี่คนเดียวคนเดียวโอ้ยสองสอง
Target right here.
สองสามตัวเลย
เฮ้ยโอ้ยมันเห็นผมพี่มันเห็นผม สวยแล้ว
ดาวหนึ่งครับพี่ตัวตัวม้าแดงดาวครับพี่
สวยสวยสวย
Movement. Friendly recon's online.
ตายหมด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 
สวยครับพี่ พี่ระวังฝั่งตรงข้ามไปดีมานะมันใช้สไนนะ ดับดับเพลิงมีคนตัวเดียวพี่
On the move.
เฮ้ยโอ้โหมันเห็นพี่แล้วจะเออเฮ้ยกูอยากข้ามโอ้ยิงโดนอีก
ผมหามันไม่เจอว่ะยอดยอดบนยอดเหรอวะ
Gas is inbound.
พี่ข้ามเลยได้ปะข้ามเลยได้ปะตอนเนี้ย
มันล็อกอยู่ปะ
ไม่รู้พี่น่าน่าจะล็อกอยู่ครับพี่
ถ้าข้ามเลยได้ก็ข้ามเลย เออไปไปข้ามได้เนียนข้ามได้ข้ามเลย
ผมเห็นละชั้นสอง ตรงนี้เลย
Got movement.
ตีฮะตีฮะ
ข้ามไปข้ามไปตีเลยตีเลย
เฮ้ย
ใจเย็นนะมันแคมป์แน่นอน
โอเคอยู่บนหัวพอดีแล้วพี่ เฮ้ยชิดตัวแฟดไอสัตว์
แฟดใครวะเนี่ย โอ้ยแตกแล้วก็แตกก็แตกก็แตกโอ้ยเฮีย
อยู่ไปพี่โอ้ พี่ออฟ
มันตับ
Hold fire, I'm not your enemy.
อู้
เฮียแฟด
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เออแม่งเอ้ย
มีบายไตชั่นป่าวะ โอ้ไม่มีอีกไอ้เหี้ย
คืออะไรเนี่ยมึงมึงแม่ง อะไรอะไร
ต้องเลยดีแล้ว
Got gas inbound. Safe zone relocated.
ห้าตีสิบสองตัว รวมตังค์กันไว้คนหนึ่งก็ได้เผื่อชุบ
There's an aid. Never mind.
มีบายป่ะพี่
ผมว่ามีคนอะแถวนั้นอะ
มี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 บาร์อยู่ตรงกลางแต่ว่ามีมีคนแน่นอน
อ๋อเอ้ยอ๋องอ๋องอ๋อง
ฮะ
ถ้าจะเข้าให้เข้าไปคิดที่ก่อน
อ๋องเอาตั้งไปอ๋อง เอาพี่ ดูนะ
มันไปได้ตรงไหนได้บ้างอะข้างหน้า
ผมไปชุบ
คุณบอยเล่นปืนอะไรอยู่อ่ะเอาลูกซองผมไปด้วยดิลูกซองผมมาดีลูกซองไฟอ่ะ
อ๋อตรงไหน อยู่อยู่ข้างในใช่ไหมพี่
ตบผมอยู่ข้างล่างอ่ะใช่ใช่
เหี้ยโล่งมากเลยวะข้างหน้า
เดี๋ยวต้องใช้แน่นอนลูกซองอ่ะเพราะว่ามันมันตรงนั้นมันเป็นโซนบ้าน
ตรงไหนวะโทษพี่พี่ออฟ
อยู่ในไฟชั้นล่างอ่ะชั้นล่างตรงบันไดอ่ะ
ตรงไหนวะพี่ อ๋อเจอละ ยังไม่เคยใช้ลูกซองมาก่อนเลย เจอครั้งแรก
Gas is inbound.
เดี๋ยวมาดู พี่อ๊อฟเล่นไหนดีพี่
นั่นแหละเข้าเข้าเข้าบ้านตำรวจ
บ้านตำรวจ
Ten enemies remain.
We should get to the safe.
เข้าบ้านแต่ไม่ต้องเข้าอ่ะล้อล้อหลังบ้านอ่ะ
Moving over here. Going here.
เพราะว่าหลังหลังกับขวาเราน่าจะโป่งแล้วหลังกับขวาเราอ่ะโป่ง ไป ออกขวาออกขวาออกขวาขวาเออล้อหลังบ้านไปเนี่ย
นี่ไง
ชุบได้นี่แบบ
พี่พี่บอยอย่าวิ่งดังพี่อย่าวิ่งดังอย่าวิ่งดัง
แจ๋วเลย ถ้าชุบได้แจ๋วเลย
เหลือกี่คนวะเก้าคน
ออกมาชุบอองออกมาชุบเลยเอาเอาตังค์มาพี่โยนตังค์มาพี่
มาเสียงนะเว้ยพี่
เออเออกูยังไงกูก็มีชีวิตเหลือ
มันยิงกันใต้สะพานเหรอวะ
เออมันยิงกันอยู่ใต้สะพาน บอยระวังนะ
ได้พี่ได้พี่
Gas is closing in.
ถ้ามีคนก็เอาลูกซองยัด หน้ามัน
Relocating the safe zone.
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
มีคนอยู่บนหัวมีคนอยู่บนหัว เราอย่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 า
ก็แตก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 ดาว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 
เลยชุบเลยชุบเลยสวย
พี่เอาลงมา ไอ้เหี้ยกูติด โอ้ยเหี้ยเนี่ยผมบอกแล้วโอ้โหบั๊กบั๊กเนี้ยแม่งต้องแก้พี่
ไปเลยไปเลยไป
ไอ้เหี้ยพี่ มันเหลือนิดเดียว
แต่ข้างบนที่ดาวตายไปยัง
ยังพี่
ลงมาเลยนะพี่ลูกซองพี่
Gas is inbound.
ตายตายตาย
สวยพี่
สวย
คนตาย
Five remain.
ปืนตบ แม่งเลยเฮีย
Stay sharp.
โอ้โอ้โอ้
ทิ้งไว้สอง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 
เดี๋ยวมันต้องเข้าวงพี่
ปืนอะไรวะเนี่
No retreat, no
เข้ามาละ
ยลูกซองกูไม่มี
surrender.
เหลือตัวเดียว
นี่นี่หน้าผม ตาย
สวย
วู้
สวยพี่สวย โอ้โห
แชมป์อีกต
โอ้โห
แชมป์กับออฟโรด
า สวยงามครับผม
อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ออฟลงมาเก็บศพเหรอทันเหรอ
ใช่ ดีแล้วที่คุณ ดีแล้วที่คุณบอยเอาผมลงมาแทนอ่ะ
อ่ะอ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาช่วยได้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเดี๋ยวผมเล่นกับพี่พี่พี่บอยอยู่แล้วนะเมื่อกี้ ไอ้ผมเล่นกับพี่ออฟบอกว่าวะ
อ่าฮะ เออ
ไอ้เหี้ยอย่างปั่น
พี่บอยคุณบอยก็เอาผมลงมาแทน
ไม่ใช่พี่ พี่พี่ชุบ พี่พี่ชุบพี่ออฟลงมาแทน
ชุบเสร็จแล้วก็ตาย
แต่มันพี่พี่พี่ออฟมันในอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะตอนที่ติดบั๊กอะมันต้องแกล้งอะวะตรงที่แบบไปบายแล้วมันไปไหนไม่ได้เลยพี่มันค้างอะ
ใช่เหรอ
เออของผมเป็นอย่างนั้นตลอดพี่
เออไม่รู้ผมไม่เคยเป็นอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนมันจะแบบมันมันผมจะเป็นบ่อยมากเลยแบบว่าเออมันต้องกดแบบว่ามันจะแบบขยับไปไหนไม่ได้
พี่ต้องกดย้ำๆเว้ยบางทีอ่ะ เออ
เออย้ำแล้วมันไม่ออกเว้ย พี่แบบ สามารถยืนตรงนั้นได้แล้วยิงได้พี่แต่ไม่สามารถเดินออกไปได้ภายในห้าวิพี่ ผมก็เลยบอกเออตอนชุบผมรู้เลยว่าเออยังไงก็ต้องตายแล้วเว้ยเพราะว่าไปชุบแล้วไง
เออ